สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการถามทำไมใครอยากรู้นะครับ EP นี้ก็เข้าสู่ EP ที่ 5 แล้วนะครับผมเป็น EP ที่ได้ ถือว่าเป็นระดับตำนาน top ของโลกเลยก็ว่าได้นะครับผมประสบการณ์อีสปอร์ตไม่ต่ำกว่า 10 ปีนะครับ ทั้งเป็นผู้เล่นโค้ช รวมถึงหลังบ้านนะหน่วยข้อมูล แล้วล่าสุดเขาก็มานะครับในวงการ Watch Party นะที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะพบกับเขาเลยครับพี่ท็อป KSSA ครับผม
สวัสดีครับท็อป KSA ครับผมเป็น player โค้ชแล้วก็ analyst อดีต
อดีต ชื่อจริงๆอ่านว่าไม่ใช่คาสาใช่ไหม
ไม่ใช่มันเป็น KSSA เลย
อ๋อแล้วคาสานี่มาจากไหนเนี่ย
ใช่ ไม่รู้มันเรียกกันเอง
แล้วเคเดมาจากไหนชื่อจริงไหม
มันเป็นชื่อกลุ่มร้านเกมขำๆกันมันชื่อกิวชื่อกิวประมาณนั้นอารมณ์เออใช่ใช่ใช่
อ๋อ อ๋อเป็นชื่อนำหน้าแล้วพี่ก็มาตั้งเป็นชื่อจริง
เออใช่
อ๋อไม่มีความหมายอะไรเลยแค่เป็นแก๊งประมาณนี้อ๋อยกคอมทำไมตอนนั้นอะยกคอม
ไม่มี เออ หึ ไม่ใช่พี่ พี่ช่วยต่อพี่แผนกต่อ
อยากรู้อันนี้อยากรู้จริงอันนี้คือผม
อารมณ์มันมาไงอารมณ์
ชอบมากเลย
ไม่คือไอเกมนั้นอ่ะย้อนนะแม่งโดนกดทั้งเกมไง
ผมอยากรู้มาก
เออ
เหตุการณ์วันนั้นเป็นไงพี่เหตุการณ์วันนั้น
ตกใจดิรออะไรอ่ะไม่ตอนแรกคิดว่ามันจะแบบยกไอ้ลุกแล้วก็แบบเอ๊
หรือว่า ยก เล่นๆ
อย่างเดียวเนี่ย
อ๋อแบบยกเอ้ยอย่างงี้
เออ
สักพัก
สักพักเอ้ย
แล้วตอนนั้นเป็นไงพี่เกมยังเดินต่อไหมหรือว่าหยุดแล้ว
พอดก่อนแล้วก็เสียบสายเอง
เสียบสายเองด้วย
ทีมงานไม่มีตอนนั้น
โอ้โหดิบๆเลย
ดิบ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 
อยากรู้มีซัดกันบ้างป่ะ
ไม่มี
ขนาดนั้นเลยนะ
เออจริง
แบบนั่งตรงข้ามกันเอ้ยเอ้ยจบงานปุ๊บเฮ้ย
ๆคุยกันปกติ
แปลกนะ
จริงๆ
โอ้โหตำนานจริงชอบมากเลยชอบต้องไปหาดูนะครับผมสุดยอดจริงครับตำนานห้องเขียวนะย้อน ไปแข่งครั้งแรกดีกว่าพี่
เกมอะไรวะ
โอ้โห ไกลมากเลยพี่
ย้อนนานนะ
โอ้โห10 กว่าปีไหมพี่หรือว่า 10โอ้โห
เลยนะ 14อะ
14เป็น MOBA ไหม
โมบ้า
ฮอน
เออใช่ฮอนเลยทัวร์แจ้งเกิดคือน่าจะเป็นทัวร์สี่ภาคก็เหมือนได้แชมป์ได้แชมป์ภาคกลางแชมป์ใหญ่ก็
เลย พอ 10ได้แชมป์ อ๋อได้ ฮอน
มีดิมแฮกกับไอโว
ดีมแฮกโบแฮกโบก็แชมป์เหรอ
ใช่
เฮ้ยรู้สึกว่าเป็นไงพี่ตันจำความรู้สึกได้ไหม ที่ได้แชมป์
โห ตอนนั้น
feel เป็นไงพี่
ตอนแรกไม่คิดว่าจะได้
อ๋อไม่คิดเลย
ก็เล่นเล่นปกติอะตอนนั้นมันเหมือนแบบอยู่กันเป็นแบบครอบครัวมากกว่าเออ
มันเพื่อน อ๋อมันเพื่อน feel เพื่อน
เพราะว่าชุดดุยอะดุยชุดดุยอะ
เอาดี
เออชุดดุย
ดูคิวยู ชื่อนี้ตำนานนะ น้าดุยนี่ต้องเรียกน้าดุยนะน้าดุยนี่สุดยอดนะ สมัยด้วงสมัยอะไรนะ เป็นคนสั่งการแผนนะมาก่อนเฮ้ยปออย่ารับเยอะดิ ก่อนเข้าไปรับเยอะไงจริงๆคนที่มาจาก HoN อ่ะแล้วมาที่เกม RoV เนี่ยเยอะนะ
เยอะเยอะ
เป็นรุ่นใหญ่กันหมดแล้ว
รุ่นเออ
อาจจะแตะเกือบแตะ 30แล้วนะตอนนี้
เนี่ยเออคือถ้าเกิดใครแข่งฮอนมาอยู่ RoV นี่
ใช่ไหมสุดแล้วนะ
สุดแล้วนะ
ตอนที่ฮอนเนี่ยแล้วพี่ย้ายมา RoV ตัดสินใจยังไงพี่
ตัดสินใจลำบากอยู่
หรอแต่ผมง่ายมากเลยนะ
เหมือน
แต่ผมเล่นมานานแล้ว
ไม่ของพี่มันเป็นแบบถ้าเกิดอยู่ฮอนกูว่าได้แชมป์ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
มันได้แชมป์จนเบื่อแล้วหรือว่าไง
ช่วงนั้นมันช่วงปลายของฮอนแล้วอะแบบ
ออกไปปลายแล้ว
หาอยากลองแบบประสบการณ์ใหม่
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่พี่นั้น
ๆประมาณ22ประมาณ
ระยะเวลาปี2 ปีนี่พี่แชมป์เยอะนะใช่ไหม
เยอะอยู่ไอตอนช่วง20 21อะประมาณนั้น
โอ้โหเอาดิขายวิญญาณไหม
เออเล่นในเกมจริงช่วงนั้นอะ
ใช่ไหม มันเขาเรียกขายวิญญาณ ผมก็เห็นหลายๆคนทำอย่างเงี้ยนะถ้าแบบอยากจะแบบเคยขึ้นแรงสูงๆอะไรเงี้ยหรือว่าแบบแข่งหนักๆก็ต้องเนี่ยเขาเรียกขายวิญญาณก็คือแบบ
อ่าใช่ใช่ ขายวิญญาณขายวิญญาณให้เกม
ไม่ทำอะไรเลยครับชีวิตก็คือเล่นแต่เกมอะอะไรขายวิญญาณใช่ผมก็เกือบเสียแขนข้างเนี้ย
อยู่แต่หน้าคอม เออ
เพื่อขึ้นก่ออันนี้ครั้งแรกผมเกือบเสีย2
<laughs>
นิ้วนี้นะ จริงผมเล่นจนแบบว่านิ้วมันชาหมดแล้วอะ
อ๋อนึกว่าจะ
ช่างแม่งฮะอะไรแต่ว่าขึ้นได้จริงสักพักไอ้ที่หายนิ้วกูหายแล้วเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ขายวิญญาณนะเฮ้ยตอนนั้น season พี่มาตั้งแต่ season แรกเลยปะ
เข้าซีซั่นหนึ่งแล้ว
อัลฟาเลสเฮ้ยอัลฟาเลสมีตอนนี้มีพี่เนทปะ
ใช่ ไม่มีกิจก่อนอัลฟาชุดแรกอะกิจ
เฮ้ย มีกิจงายพี่เขาอยู่กิจงายเหรอเฮ้ยเพิ่งรู้เนี่ยกิจงาย
ใช่ มีกิจ
พี่ท็อป
มีไอ้ไทม์
ทาโดเฮ้ย
ชาโดแล้วก็ไอ้เต๋าแซด
เต๋าเอ็ก
เต๋าแซด เต๋า
เฮ้ยพี่เต๋าก็ตั้งแต่ฮอนแล้วเนี่ยโอ้โห
จีเออใช่ไงแล้วก็กัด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 
โอ้โห พี่มาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งตอนนั้นจำได้ไหมพี่อยู่ที่เท่าไหร่
อืม ที่สามมั้งสามหรือสี่เนี่ยแหละ
มาครั้งแรกก็คือมันมีประสบการณ์เยอะอยู่ที่การปรับตัวแล้วทีนี้ใช่ไหมพี่
ก็เหมือนปรับตัวนานอยู่เล่นคอมมาแล้วมาเล่นมือถือไงและเกมแม่งไวชิบหาย
ฮอนแบบกว่าจะแบบ
ความคิดเออคือ
กว่าจะกินต้นไม้เสร็จแล้วต้นกว่าจะเลือดเด้งเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวกูไปซื้อของในป่าแป๊บ
<laughs> เออ เอ้ยเดี๋ยวกูไปเดินก่อนกูเดินเล่น
เฮ้ยมึงอัพนกดิ
<laughs> กดเหตุก่อนกดเหตุก่อน
อย่างผมนี่ก็เป็นเดือนอยู่หลายเดือนอยู่
เออหลายเดือนหลายเดือนอยู่
หลายเดือนอยู่กว่าจะแบบเอ้ยอ๋อประมาณนี้แต่ตอนนั้นยังไม่รู้จักแบบ macro อะไรเนี่ยมันไม่ลึกขนาดเนี้ย
อืมไม่ลึก
ซีซั่นแรกมาที่3ที่4ประมาณนี้แต่ว่าที่สองนี่มาซีซั่น2เลย
เออ เออ
แล้วซีซั่น3 ผมเข้ามา
ซีซั่นสาม
เรียบร้อยโดนเลย
เกิด
เรียบร้อยออกเลย <laughs> ผมรู้สึกถ้าจำไม่ผิดนะตอนนั้นคืออัลฟาเลสคือตึงมากอ่ะคือการันตี
<laughs>
top 4อ่ะเฮ้ยพี่ก็ย้ายมาหลายสังกัดเลยนะ
เอ้ย อัลฟาเอสคิวอีวอ
โวต
แล้วก็บุรีรัมย์
แค่นี้เหรอ
ใช่สี่เองเท่าไหร่แปด
โอ้10 12
<laughs>
10 12มั้ง <laughs> ไอตอนที่เฉียดแชมป์หลายๆทีเนี่ยตอนนั้นน่ะอยากรู้มากคือตอนที่แบบชิงอ่ะ
เออ เออ
ในใจคือคิดว่าได้ปะ
ได้คิดเอาจริงๆอะเอาจริงๆพอเข้าไปคือแบบถ้าเกิดเข้าชิงไปคือไม่เคยคิดว่าจะแพ้เออ
แบบลึกๆแบบ ถ้า4 ครั้งที่พี่เนี่ย
เออ
ลองแชมป์มา4 ครั้งเนี่ย
นับด้วยเหรอ
เนี่ยเขาจดมาเนี่ย <laughs> พี่ถ้าพี่คิดว่าพี่ได้แชมป์ทุกครั้งอ่ะพี่ว่าพี่จะ
ก็ลั่นเลยนะ แล้วทำไมมันไม่ได้เลยวะ
ถ้าเป็นผมสักสองครั้งนี่แม่งก็ซึมเลยนะ
เออ
พี่ถึงสี่นี่มันเป็นยังไงพี่ความรู้สึก
ก็เล่นอย่างเดียว
มันมีแบบท้อในใจไหมหรือว่าแบบ
ไม่มีทอนะ
คือแบบแพ้ปุ๊บ run ต่อไปปุ๊บ run ต่อ
เออรันต่อ
ตอนนั้นพี่เป็นโค้ชแล้วเป็น analyst ใช่ไหม อยากรู้ว่าเป็น analyst นี่
ข้ามไปไกลเลยนะ
อยากรู้ไหมมันก็เขียนพอดีเนี่ยว่าแบบว่าการทำงาน
เออ
analyst อะ
เออ
ตอนนั้นอะตอนผม18อะมีคนให้ผมอะจะไปเป็น analyst ตั้งแต่ตอนนั้นอะ จริงๆแล้วผมเพิ่งไม่รู้จักเลยว่าคืออะไรตอนนั้นไม่
ตอนนั้นคือยังไม่มีเลย
ใช่ผมก็งงไอ้คืออะไรวะให้กูทำอะไรเนี่ย
เออ
คือตอนนั้นผมอยากเล่นอะไอ้กูมาลั่นอะเฮ้ย
กูอยากลั่นต่ออะ
อยากลั่นอะแล้วออกแม่งเลยออกมาเล่น ออกมาเล่นอะโอ้เด็ก18ทิ้งเงินเดือน30,000อะออกมาโวยเคว้งอะแต่มันเด็กไงไม่ได้คิดอะไรไงอยากเล่นอย่างเดียวตอนนั้นอะ
เออ คนที่มาทำ analysis โค้ดอะไรเงี้ยน้อยนับคนได้อะ
มัน ตอนนั้นไม่ มีถ้าตอนนั้นจริงๆมันจะมี
ถ้าเกิดตอนนั้นนะ
พี่ใจ
เออตอนนั้นมีพี่ไต
ที่แบบ ใจรักโค้ชอะกู
ที่เหลือแม่งก็เนี่ย player ดับเองอะไรเองกันหมดอะ
มีณปัจจุบันนี้ไม่ค่อยมีแล้วใช่ไหมน้อยเพราะว่ามันเหนื่อยครับมันต้องใช้
น้อยละน้อยละ
ทั้งเล่นทั้ง draft ทั้งอะไรทั้งแผนอะไรมันตุ้ยตุ้มไปหมด
เออ ตื้อตื้อ
เมื่อก่อน player ก็เหมือนผมก็8-9 คนเตะฟุตบอลได้เลยโอ้โหสลับกันเละไอ้เหี้ยใครมั่งเนี่ยมึงใครเนี่ยเพิ่งมา <laughs> สลับมั่วทั่วหมดนะเมื่อก่อนนะคนแข่งก็ซีซั่นหนึ่ง พอได้ไปตอนซีซั่น2ก็เริ่มแล้ว ซีซั่น4เริ่มเฮ้ยอะไรวะ เริ่มนั่งสมาธิอยู่บ้านแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวนี้ก็ประมาณ6 หรือ5พอไม่เน้นคนเยอะเน้นแบบคุณภาพอะไรเนี่ยสมัยนี้นะ
หก อ๋อก้าวไกลก้าวไกล
แค่ซ้อมด้วยกันแค่ครั้งเดียวนะคือข้อมูลรู้หมดเลยเพราะว่ามันตามเช็คประวัติ
อืมอืมใช่ใช่ใช่ ตามเช็คตามหรือ
หรือแบบเฮ้ยมึงเล่นกี่ตัวมึง win rate เท่าไหร่แผนเป็นยังไงเดี๋ยวนี้เซอร์ไพรส์ยากถ้าเซอร์ไพรส์คือเซอร์ไพรส์ตัวเองด้วย
อืม
แบบไอ้กูไม่เคยเล่นไม่เคยซ้อมกูเล่นแม่งเลยอะไรอย่างงี้ก็คือมันเป็นประมาณนี้จำได้ไหมตอนนั้นน่ะ ผมนะพูดตรงๆนะไม่คิดว่าจะได้แชมป์ตอนที่พี่ได้แชมป์นานาชาติจริงๆ
อ๋อเอซีนะ เออตอนนั้นพี่ไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้คาดหวังเพราะว่าทีมจะแตก
<laughs> แล้วแต่จริง
ไม่คือมันจะแตกอยู่แล้ว
คือมัน
เข้าใจไหม
ถ้าเคยดูนะไอ้มันทะเลาะตกเกมปุ๊บทะเลาะเลย
ไม่คือ มันแตกแล้วตอนนั้นอ่ะมันแตกแล้วเออแตกแล้วซัดกันนัวด่าอะไรเละกันเละอะ
อ๋อแตกแล้ว
ไอ้นี่ที่จะต่อยไอ้นั่นไอ้นี่จะต่อยไอ้นั่น
มันจะยกตัวอย่างไงเหมือนแบบว่ามันจะเป็นแบบ feel แบบคนละมุมมองคนละความคิดแต่ว่าณปัจจุบันผมคิดว่ามันน่าจะไม่ค่อยมีละอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบ feel แบบ
ใช่ใช่
มองหาสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ดีกว่า
สิ่งที่ดีที่สุดอะแต่ว่าถ้าทีมผมไม่ค่อยมีนะ
ทีม เล่นรอไปหรือเปล่า
เล่นรอเข้าร่วมไง
<laughs>
<laughs> เดือดจริงเดือดจริง
เดือดเดือดปาโทรศัพท์อะตอนนั้นได้แชมป์อะ
เฮ้ยใช่เหรอ
เออแบบ
โทรศัพท์ใครโทรศัพท์ใคร
งงแว่น นะ โทรศัพท์ใครไม่รู้
แต่ตอนนั้นไม่คิดจริงๆว่าจะได้จริงคนดูยังไม่คิดอ่ะคือแบบโอ้ไปแล้วแหละ
เออ เออก็คือไปละ
เรียบร้อยแล้ว ถ้าทีมแตกแล้วตอนได้แชมป์อยากรวมมันอีกไหมตอนนั้นในทีมหรือว่า
แตกไปแล้วมันแตกไปแล้ว
อ๋อคือมันแก้วใช่ไหม
เออมันแตกไปแล้วประกอบไม่ได้แล้ว
ได้ ถึงได้แชมป์แต่ก็
คือถึงคุยกันแล้วก็คือถึงได้แชมป์ก็น่าจะมีคนไปด้วยความรู้สึกมากกว่า
อ๋อ
แบบบางคนมันเสียไปแล้ว
แบบมัน
พังไปแล้วอ่ะ
เหมือนแบบพูดกันอะไรหรือว่าทำอะไรใส่กันไม่ดีแล้ว
เออแบบกูจะต่อยอะไรกันอย่างเงี้ยแบบ
มีเคยมีซัดกันบ้างไหม
น่าจะไม่เคย
ไม่เคยนะ
แต่แบบทะเลาะกันร้องไห้คือเรื่องปกติอะ
แต่ว่า แต่จริงอันนี้เรื่องจริง
แม่งแบบทะเลาะด่ากันแบบงั้น
ตั้งแต่ผมแข่งมาเนี่ย6-7 ปีเนี่ยไม่เคยเห็นใครต่อยกันนะมันจะเป็นแบบ feel อย่างเงี้ยแหละจะด่ากันจะแบบ
feel ด่ากันร้องไห้
เคยเจอนะผมเคยไปแข่งตอนผมแข่ง semi-pro ก็มีตะโกนนะ ผมก็สายลั่นอยู่เมื่อก่อนสายลั่นอยู่
เข้าห้องเขียวได้นะเนี่ย
ผมแข่งออฟไลน์สกิดทุกครั้งอ่ะไอ้พวกทัวร์วอลเลอร์อะไรเงี้ยเฮ้ยจม
<laughs>
บางทีมันแบบ in game มันลั่นไง
อ่าใช่ใช่มันไม่รู้ตัว
มันลั่นจริงๆนะมันตอนนั้นมันลั่นจริงๆมันไปอ่ะ
เออ จังหวะมันได้
มันไปแบบไอ้ยิงเหรออย่างเงี้ยแล้วเล่นเทลไง ซอยยิกเลยนะโอ้โหถามเรื่องอนาสิทธิ์ไปแล้วแล้วตอนมาเป็นโค้ชเนี่ยความรู้สึกต่างไหมพี่
ความรู้สึกต่างไหม
ผมก็เคยเกือบจะได้ไปเป็นนะแต่ว่าผมไม่ได้รับ
ตอนเล่นฮอนพี่ดับอยู่แล้ว
อ๋อเก็บประสบการณ์มานานแล้ว
ใช่ใช่เออพอมาเล่น RoV อาจจะยังไม่ได้โชว์แบบ skill การ draft อะไรอย่างงี้มากเท่าไหร่
คิดว่าทำได้ดีไหมพี่ในฐานะโค้ช
กลางๆดีกว่า
กลางๆ
ตอบแบบดารา
<laughs> แล้วจะกลับไปเป็นอีกไหม
รอติดตามดีกว่าเออ
ผมว่าน่าจะมีติดต่อมานะ
ฮะก็ยิงกังกันหน่อย
FS ไหม FS ไหม
ฮะ
FS
มีแล้วนี่
อ๋อไม่ <laughs> แล้วตอนนี้ก็คือ
เหลือนเต็มบบตอนนี้
ตอนนี้ ไม่มีสังกัด
เออ
มารันวัดปาร์ตี้เต็มระบบ
มาละเลือนเต็มบบ
ใช่ไหมเต็มระบบ
อืมแล้วก็มี บึมบัมกัน LK กันหน่อย
บึมบัมบึมบัมก็คือเป็น
บึมบัม LK
FiveM นะ ยกเลิกอีโมยกเลิกอีโม <laughs> ยกเลิกอีโมพี่
ฟ
ได้ข่าวนี่ มีแต่งตัวว่าปาร์ตี้ด้วย
อยากเลื้อน
อยากเลื้อนเอาดิมึงเก็บกดมานานหรือเปล่า
ไม่ได้เก็บกดเราแบบทำให้เต็มที่อ่ะก็เลื้อนอ่ะเลื้อนเต็มบบอ่ะ
เลื้อนแต่ระบบ
เออ
งั้นขอแบบเวอร์ชันเลื้อนได้ไหมตอนนี้เราคุยกันมาแบบวิชาการกันไปแล้ว 1 2ฮึบ
ได้เลื้อนเลื้อนเออ ปึ๊บ
เฮ้ย
เฮ้ย
skin
อะไรอ่ะ
หายากนะ skin เนี่ย
ตัวใหญ่ต้องขึ้นรูปนะ ไม่ขึ้นเดี๋ยวแม่งไอ้นี่พันหม่อง พันมงพันหม่องอะไร
ผมได้ข่าวว่าขึ้นไลฟ์5 นาทีเนี่ยบินเลยจริงไหม
รออะไรอ่ะโดนไปวันหนึ่งอ่ะอันนี้ไม่ได้เอามานะของใหญ่เดี๋
เปลี่ยน โอ้โหยาวมาพี่เดี๋ยวเจอด่านตรวจแต่เล็งปุ๊บยังไม่ทันยิงเลยนะไปเลย
ยวไป มีแค่ลำแสง
โอ้โห ยังซูมไม่เสร็จเลย
เออฮะ
เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับกับตอนนี้ฮะ
เฮ้ย รอก่อนดี
แต่งตั้งนาน
แต่งตั้งนานอ่ะ จบเลยเหรอ
จะมีช่วงหนึ่งเป็น คำถามสยองขวัญก่อนที่จะไปช่วงนั้น มาวัดปาร์ตี้เนี่ยเป็นไงรู้สึกไงได้ใส่คนคืนหรือว่าไงพี่
ได้ใส่คืนเต็มเต็มเลยแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย
รู้สึกแบบปลดปล่อยไหม
เออหมดปล่อย
ผมเป็นแค่แรกๆเป็นแค่แหละ
อ่า
ไอ้ทำอะไรเล่นอะไรเนี่ย
ไม่ทำอย่างงู้นไม่ทำอย่างนี้วะ
สวมวิญญาณคนดู
โค้ชคีย์บอร์ดไงโค้ชคีย์บอร์ดเรา
โค้ชคีย์บอร์ดแต่ว่าแค่ใส่สุดในระบบได้ใส่คืนแล้ว
เออ ได้
15 ปีที่เล่นมาปุ๊บแล้วมาได้ใส่คนคืนน่ะ
เออ ใส่ได้เวลาใส่คืนอะ
สุดไหม
นะ
สุดเสมอมา
สุดสมัยว่า
ช่วงต่อไปล้วงลับจับผิด KSSA ไม่ใช่คาสานะไม่ใช่คาสานะอ่ะใส่เลยพี่
เออ ครับผม ใส่
อย่าสั่นเลยพี่อย่าสั่นเลย <laughs> คำถามแรกเลยดีกว่าเฮ้ยยังไม่ถาม
อ๋อยังไม่ทำเลยอ่ะโอเค
พี่ใจเย็นใจเย็น โดนไล่ออกมาจริงเปล่าครับ
ฮะ แยกทางด้วยดีดีกว่าแยกทางด้วยดี
มันจะช็อต ถ้าพี่โกหกอ่ะ
อ๋อแยกทางด้วยดีแยกทางด้วยดี
ดีจริงนะ
อืม
ไม่ได้ดีครับจบกันด้วยดี
อืม
อะไรพี่อย่าระแวงพี่แต่ช็อตจริง
ชัดจริงเหรอ
ช็อตจริงช็อตจริงคุณมีความสุขที่ได้วามาตี้ด่าคนน่ะจริงป่ะครับ
เออ จริงอยู่แล้วอันเนี้ยลั่นๆเลยเลื้อนๆ ตัวตนที่แท้จริง
อันนี้ผมก็โดนถามจริงไหม
อ๋อ อันนี้คือจริงเนี่ย
คำถามต่อไป ถ้าทีมเก่าชวนกลับไปพี่จะกลับไปลั่นหรือเปล่าครับ
ลั่นเสมอมา
เฮ้ยเอาดีเป็นผู้เล่น
ฮะไม่ใช่
แต่กลับไปลั่น
กลับไปลั่นกลับไปลั่น
เอาแล้วไง
เออไม่ใช่ความจริง
เอาดี
อะไรวะไม่ช็อตเลยอะ
เฮ้ยถามขึ้นผมบ้างพี่กดตรงนี้ได้พี่ถามก่อนแล้วกด
จริงหรือไม่ ที่คุณอยากออกจากสังกัด
เฮ้ย ไม่จริง อยากอยู่ยาวๆช็อตแน่เลย พี่หวา
เอ้ย
ไปกันได้
จริงหรือไม่ตั้งแต่ที่คุณโดนหาว่าเลื้อนคุณทำตัวดีขึ้น
ครับพี่ โอ้โห เหมือนจะช็อต ยังไม่ได้ตอบเลย ปรับตัวเป็นผู้เป็นคนมากขึ้น
ตอบดิปรับอ๋อ
เป็นผู้เป็นคนมากขึ้น ได้ลงปรับนิดหน่อยเฮ้ยเหมือนมันมีอะไรขึ้นมาไม่รู้พี่
อ่าจริงหรือไม่ที่คุณอยากเป็นคนเลื้อนไม่ใช่คนดีนั่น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 
ไม่จริงผมอยากเป็นคนดีอยากเป็นคนดีของสังคมอยากให้สังคมชื่นชม
เออ
โอ้ย นั่นแหละครับคุณผู้ชม
เอ้ยไม่พังนี่หว่า เอ้ยไม่พังนะ
โอ้โห กับเนื้อกับตัวเป็นคนดีนะครับทุกคน โอเคครับก็ถ้าวันนี้ขอบคุณพี่ท็อปมากนะครับผมแล้วก็
ขอบคุณครับ
ฝากช่องทางหน่อยครับตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับพี่
ฝากติดตามครับช่อง YouTube KDA ครับผม Watch Party แล้วก็สปอนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยเข้าได้นะ
เฮ้ยร้านเติมเกม
เออ
อาหาร
อาหาร
หรือว่าเป็นชุดขนม
ขน ม รับหมด
ชุดเชิ้ตกางเกงใน
เออไม่ไว้ก่อนนะ
ไลฟ์ไหม FiveM ไลฟ์ไหมี
ม
เอาดีมีไลฟ์ด้วยเหรอ
ใช่
ไลฟ์ที่ไหนพี่
นั่นแหละช่องเดิมมาแหละ
อ๋อเป็นไลฟ์
ชื่อ KDA เหมือนกัน
KSA นะครับเป็นลุงเด่นนะใช่ไหม
โอเค
ลุงเด่นนะครับผมไปติดตามกันได้นะครับใครชอบพี่ท็อปนะครับตอนนี้ขอบคุณพี่ท็อปมากนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมครับรับค่าตัว300เหมือนเดิมครับ
ขอบคุณครับ อะไรนะ
เชิญนะครับ
300
300ค่าชุด
ค่าชุดกูยังไม่ถึงเลย
ครับพี่ขอบคุณมากครับพี่ คุณคิดว่าถ้าคุณยังอยู่อะไรอะไรมันจะดีกว่านี้ใช่ไหม
ทีมไหน
ทีมนั้นอ่ะ
ที่ เออดีอะดีอะดีดี อะดี ทีมไหนวะเนี่ย
เฮ้ยพี่ยังไงเนี่ย
ฮะ